ตอนนั้นเข้าไปเรียนคือยอมรับว่าม.1 เนี่ยไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ปรากฏว่าม.2 ก็เริ่มแบบไม่รู้เรื่องหนักมากจนสุดท้ายแบบร้องไห้แล้วก็ไม่เรียนแล้วก็ออกมาจากตรงนั้น ก็คือไม่ติดสวนเห็นเพื่อนไปสอบเขาติดกันแล้วก็ไปสมัครก็เข้าไปทำไม่ได้เลยคณิต <laughs> เดินเข้าไปก็คือเปิดข้อสอบขึ้นมาอ่านไม่รู้เรื่องเขาถามอะไรหรอแบบว่าฟังก์ชันอะไรไม่รู้เรื่องหนูแบบว่าสภาพสมองยังป.6 อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเราต้องพัฒนาตัวเองแหละถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองเนี่ยเราตายแน่ๆเลยเราคิดว่าเราเลือกแล้วเนี่ยดังนั้นเราก็ต้องทำของเราให้เต็มที่เป็นคนแค่แบบเอาพอผ่านรวมสักเกิน 75 ก็แบบน่าจะติดแล้วแหละ <laughs> ก็พอแล้วอะไรการสัมภาษณ์เป็นแบบ MMI หรือกดดันค่ะเราตอบอะไรไปถ้าเป็น dilemma ส่วนใหญ่เขาก็จะเถียงเรามาอีกแบบหนึ่งเลยแม้กระทั่ง portfolio เขาจะพยายามเหมือนกดเราลงสุดๆแบบเคมีโอลิมปิกนี่ภูมิใจที่สุดแล้วหรอแบบเหมือนกดเราตลอด ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวลิตาตันติประภาสนะคะชื่อเล่นชื่อลิตาตอนนี้ก็ติดคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในรอบที่1หรือว่า portfolio ค่ะ จริงๆประถมตอนนั้นเรียนที่เซนต์โยเซฟคอนแวนต์ค่ะตอนนั้นก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องเรียนเท่าไหร่เป็นเด็กแบบเรียนกลางๆอะไรอย่างนี้ก็อาจจะแบบตั้งใจเรียนที่โรงเรียนก็คือสมัยแรกๆยังไม่ได้เรียนพิเศษเลยแล้วตอนจะเข้ามัธยมอะค่ะก็คือเหมือนช่วงป.5 ป.6 ก็มีคนนู้นก็ชวนว่าที่โรงเรียนนี้ก็ดีนะโรงเรียนนี้ก็ดีนะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือแบบคุณแม่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรขนาดนั้นก็มีส่งไปติวบ้างแต่ว่าต้องยอมรับว่าตอนป.5 เนี่ยหนูยังไม่ค่อยแบบสนใจเรื่องเรียน <laughs> แล้วก็แบบมาสนใจจริงๆคือช่วงประมาณป.6 เทอมสุดท้ายที่แบบเห็นว่าอ้าวเพื่อนเขาจะไปที่อื่นกันหมดแล้วแล้วแบบเราจะอยู่ที่เดิมคนเดียวเหรอก็เลยตั้งใจเรียนช่วงนั้นแล้วก็แบบสอบเข้าโรงเรียนสาธิตปทุมวันค่ะ ตอนแรกที่ไม่เคยเข้าก็จะได้ยินว่ามีแต่เด็กเก่งๆอะไรอย่างนี้แล้วก็คิดว่าแบบในโรงเรียนน่าจะแบบว่ามีการเรียนการสอนที่ดีกว่าที่แบบเคยเรียนอยู่ตอนประถมอะไรอย่างนี้ค่ะพูดตรงๆก็คือตอนแรกแบบรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งอะไรเลยแล้วก็ไป pre-test อะไรตอนแรกก็คะแนนไม่ค่อยดีก็คิดว่าจะไม่ติดแล้วแต่ว่าเหมือนมาขยันช่วงท้ายๆก็เลยแบบว่าติดเข้ามาได้ประมาณนั้นป.6 เทอม2ก็คือตั้งใจเรียนกลับมาทวนอะไรอย่างนี้ถ้ามีการบ้านก็พยายามทำตลอดค่ะ
ตอนนั้นเริ่มเห็นแววหรือยังว่าเฮ้ยแบบฉันจะติดแล้วแหละหรือว่า
<laughs> ไม่มีค่ะไม่มีเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าไม่เคยเป็นเด็กแข่งขันแล้วก็แบบว่าขนาดแค่ในโรงเรียนด้วยกันเองก็จะเห็นเพื่อนที่แบบไปแข่งอะไรอย่างนี้มาเราก็ไม่มีแล้วก็แบบกลัวๆด้วยแล้วแบบยิ่งมาเจอที่เรียนพิเศษก็จะเจอเพื่อนโรงเรียนอื่นที่เขาเก่งๆกันก็จะยิ่งกลัวว่าแบบทำไมเราดูโง่จัง อย่างหนูเข้ามาม.1 เนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเยอะแบบว่ากลัวเพื่อนผู้ชายแล้วก็แบบอาจจะเข้ากับเขาไม่ได้แบบตกใจคนที่พูดคำหยาบอะไรแบบนี้ด้วย หมายถึงว่าถ้าในห้องก็ดูได้เกรด4ก็ดู top แต่ว่าอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะคะคือจริงๆก็เคยสอบแบบสพทนะคะแต่ว่าแบบก็ไม่ผ่าน <laughs> เพราะว่าตอนนั้นไม่ได้เรียนอะไรเลยแล้วก็ไปสอบแบบงงๆก็แบบเปิดข้อสอบมาก็ตกใจ <laughs> อย่างแรกเลยคือสังคมปทุมวันถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แบบว่าทั้งห้องเก่งทุกคน แต่ว่าในห้องเราก็จะเห็นว่ามันยังมีคนเก่งกว่าเราตลอดตั้งแต่แบบม.1 ม.2 แล้วจำได้ว่าช่วงแรก ๆที่เข้ามาก็รู้สึกว่าตัวเองอยู่กลางๆห้องอะไรประมาณนี้ ยิ่งแบบเราสอบเราก็จะเห็นว่าทำไมมันก็มีคนที่แบบได้เยอะมากๆ คือมันจะมีคล้ายๆจัดติวแบบตอนเย็นเป็น gifted อะไรอย่างงี้ค่ะ คืออย่าง gift math เขาก็จะมีแยกของเขา แล้วก็มีพวกวิทย์ด้วยที่เขาให้ไปสอบคัดเข้าไป ก็คือพอดีเหมือนฟลุกติดเข้าไปของทางเคมีกับฟิสิกส์ก็เลยได้เข้าไปเรียนกับเพื่อนๆที่เขาเก่งๆ แล้วตอนนั้นก็เป็นจุดแรกก็เห็นว่าอ๋อมันมีการแข่งขันต่างๆนะ แล้วก็ได้เรียนกับอาจารย์มหาลัยที่เขาเก่งๆ ก็เลยรู้สึกว่าจะเป็นจุดที่อยากพัฒนาด้วย เพราะตอนนั้นเข้าไปเรียนคือยอมรับว่าม.1 เนี่ยไม่รู้เรื่องเลย ปรากฏว่าม.2 ก็เริ่มแบบไม่รู้เรื่องหนักมากจนสุดท้ายแบบร้องไห้แล้วก็ไม่เรียนแล้วก็ออกมาจากตรงนั้น แล้วก็รู้สึกว่าเราต้องพัฒนาตัวเองแล้วเข้าม.4 อะไรอย่างเงี้ยเราเห็นรุ่นพี่เขาติดเตรียมอุดมกันเยอะมากแล้วก็ยิ่งแบบอยากไปบ้าง แต่เราก็รู้สึกแบบถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองเนี่ยเราตายแน่ๆอะไรประมาณนี้ค่ะจริงๆคือปทุมวันเนี่ยพอมันรวมเด็กเก่งแล้วก็เหมือนมันก็ทำให้เราได้เข้าถึงรู้ว่าแบบมันมีที่เรียนพิเศษอะไรมากขึ้นด้วยค่ะ คือตอนแรกๆยังไม่ได้เรียนค่ะ เริ่มประมาณเรียนจริงๆ คือประมาณม.2 อะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็มาหนักๆช่วงม.3 ค่ะ จริงๆ ตอนนั้นก็คือแบบเห็นพวกรุ่นพี่มากกว่า แล้วก็จะติดตามในแบบ IG ก็จะมี studygram ของรุ่นพี่คนนู้นคนนี้ก็แบบเห็นแล้วก็แบบชื่นชมเขา แต่ว่าจริงๆ คือหนูก็ยอมรับว่าหนูอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ชอบให้ใครมาบังคับ อย่างเช่นไปเรียนพิเศษเนี่ยก็คือเลือกเองหมดเลย ถ้าสมมติแบบมีใครบังคับไปเรียนนี่แทบจะแบบไปแล้วไม่ยอมเรียน แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าการที่เราได้เลือกเองแล้วก็ได้วางแผนด้วยตัวเองบางทีมันทำให้แบบเราเหมือนได้รู้ชีวิตตัวเองมากกว่า แล้วก็พยายามที่จะแบบไปถึงเป้าหมายด้วยตัวเองมากกว่าเหมือนเราคิดว่าเราเลือกแล้วเนี่ยดังนั้นเราก็ต้องทำของเราให้เต็มที่เพราะว่าไม่งั้นนะคนอื่นเขาก็จะมาคิดว่าเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าเธอเลือกเองแล้วเธอทำได้ไม่ดีอะไรแบบนี้ก็เลยเหมือนแบบพยายามทำให้เต็มที่ม.1 ก็เอาเล่าก่อนก็คือไม่ติดสวนก็แบบเห็นเพื่อนไปสอบเขาติดกันแล้วก็ไปสมัครก็เข้าไปทำไม่ได้เลยคณิต <laughs> เดินเข้าไปก็คือเปิดข้อสอบขึ้นมาอ่านไม่รู้เรื่องเขาถามอะไรหรอแบบว่าฟังก์ชันอะไรไม่รู้เรื่องหนูแบบว่าสภาพสมองยังป.6 อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นคือยอมรับเลยว่าตอนนั้นรู้สึกว่าแบบตัวเองโง่มากก็เลยต้องพยายามพัฒนาตัวเองแล้วแล้วก็แต่ม.2 เนี่ยมันก็ยังเหมือนสอบได้วิชาเดิมๆแล้วก็เลยไม่อยากไปยุ่งอีกพอมาม.3 มันจะเริ่มสอบวิชาเป็นสายวิทย์ขึ้นมาได้จริงๆตอนนั้นหนูก็เริ่มชอบพวกเคมีชอบชีวะด้วยก็เลยตัดสินใจมาสอบเคมีเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าชีวะมันเยอะเกินไปแล้วอ่านไม่ทันแต่ว่าเคมีเนี่ยพอไหวอยู่แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันดีตรงที่มันไม่ได้ท่องอย่างเดียวจนหัวระเบิดมันมีแบบ part คำนวณด้วยแล้วก็แบบมันดู balance ดีค่ะ จริงๆก็ยอมรับว่าไม่ได้เป็นคนชอบเลขขนาดนั้นแต่ว่าก็คือเรียนได้แล้วก็เหมือนถ้าเรียนแบบแค่กลางๆในโรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคแต่ว่าถ้าให้แข่งขันนี่ก็ไม่ค่อยสู้เหมือนกันเพราะว่ามันไม่ใช่ทางขนาดนั้นบางทีแบบทำไปแล้ว มันเครียดเกินก็ไม่ได้ happy กับการทำโจทย์ยากๆขนาดนั้นค่ะจริงๆฟิสิกส์คือรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเลขจ๋าขนาดนั้นมันยังแบบมีเรื่องของ concept ทางวิทยาศาสตร์ด้วยซึ่งบางทีอย่างถ้าฟิสิกส์ม.ต้นเราจะรู้เลยว่ามันแค่เป็นการเหมือนรู้แทนสูตรอะไรอย่างนี้แล้วการใช้เลขของมันก็คือเราบวกลบคูณหารเลขเป็นอะไรอย่างนี้มันจะเป็นเลขคนละสไตล์กันหรือแม้กระทั่งฟิสิกส์ม.ปลายเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เลขที่มันลึกหรือว่าอะไรขนาดนั้นดังนั้นก็เลยรู้สึกว่ายังแบบเรียนได้อยู่แล้วก็โอเคอยู่ค่ะ หนูคิดว่าการบ้านคือถ้าสมมติว่ามันแบบทำให้เราได้พัฒนาตัวเองเป็นโจทย์ที่มันท้าทายขึ้นบางทีมันก็ทำให้เราเก่งขึ้นในขณะเดียวกันถ้าเป็นโจทย์ที่เหมือนแบบทวนเนื้อหาที่เราเรียนมันก็จะเหมือนให้เราได้กลับไปอ่านหนังสือทวนแต่ว่าหนูคิดว่าการบ้านเนี่ยมันจะมีประโยชน์ถ้ามันไม่เยอะจนเกินไปแล้วก็ทำให้เด็กทุกคนเนี่ยเขาพร้อมที่จะกลับไปทำจริงๆไม่ใช่ว่าแบบไปลอกเพื่อนหรือว่าต้องไปหาติวเตอร์มาเพื่อสอนแค่การบ้านในโรงเรียนอะไรแบบนี้ค่ะคือตอนม.3 มันจะมีโครงงานที่แบบว่าต้องทำทั้งปีแล้วด้วยความที่โหดก็คือว่ามันจะจับกลุ่มให้หมายถึงว่าเขาจะคะตามคะแนนแล้วในกลุ่มมันก็จะมีทั้งคนทำงานคนไม่ทำงานกลุ่ม5คนก็จะทำงานสัก 2-3 คนอะไรประมาณนี้มันก็เลยแบบเหนื่อยเพราะว่ามันเหมือนเราต้องไปแบกงานเพื่อนคือตอนนั้นน่ะต้องยอมรับว่าหนูไม่ใช่ชอบแล้วหนูก็รู้สึกว่าทำไมเราต้องไปทำอะไรแบบนั้นด้วยแต่ว่าตอนที่มายื่นอย่างเช่น port สอบเข้ามหาวิทยาลัยเนื่องจากมันย้อนผลงานได้ประมาณ 4-5 ปีก็ได้ใส่พวกโครงงานพวกนี้เข้าไปด้วยแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆมันก็มีประโยชน์ในระยะยาวแล้วก็มันก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นที่เราได้ลองทำโครงงานหรือว่าได้ทำงานใหญ่ๆดูค่ะ หลักๆก็คือช่วงประมาณม.3 ค่ะแต่ว่าม.2 ก็อาจจะเริ่มมีเก็บเนื้อหาบ้างแล้วก็อยากเข้าเนี่ยตั้งแต่ประมาณช่วงม.2 แล้วก็เลยเริ่มเรียนเนื้อหาต่างๆก่อนแล้วก็พอช่วงม.3 ก็จะเริ่มเรียนพวกคอร์สสอบเข้าเตรียมค่ะ ก็คืออย่างที่บอกว่าช่วงม.3 อยู่ๆก็ขยันขึ้นมามากๆช่วงนั้นแบบไปเรียนพิเศษก็คือเรียนติวเก็บเนื้อหาเข้าเตรียมทุกวิชาเราก็รู้สึกว่าตอนนั้นแบบขยันมากแบบทำการบ้านทำอะไรครบอะไรอย่างงี้คือหนูรู้สึกว่าตอนม.3 ก็ยังเป็นช่วงที่คนส่วนใหญ่ก็ยังเหมือนไม่ได้แบบรับผิดชอบตัวเองขนาดนั้นส่วนใหญ่ก็คือตามกันไปเรียนพ่อแม่ส่งไปเรียนแต่ว่าตอนนั้นด้วยความอย่างที่บอกว่าหนูเลือกลงเองเป็นหลักด้วยก็เลยทำให้แบบเหมือนหนูได้รู้ว่าหนูวางแผนว่าโอเควิชานี้หนูจะเก็บจบนะวิชานี้หนูจะเก็บจบนะประมาณนี้ค่ะ หนูอะคือเป็นคนเรื่องมากก็คือเข้าไปเรียนเลยถ้าสมมติว่าเรียนแล้วไม่ชอบก็คือคอร์สเดียวเลิกไม่เรียน <laughs> คือก็ยอมรับว่าคนที่ดังส่วนใหญ่เขาจะสอนดีแต่ว่าบางทีอะแค่สไตล์การสอนของเขามันอาจจะไม่ได้ถูกกับเราขนาดนั้นแล้วเราเรียนแล้วสุดท้ายเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราได้รับมันไม่ค่อยจะคุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปอะไรอย่างนี้มากกว่า
โอ้
โห
ลงทุนคิดเยอะมาก
งั้นนี่เด็กมต้นเลยนะ
ก็คือส่วนหนึ่งก็คือแบบเราลงเองเราก็จะเห็นราคาคอร์สเราเห็นทุกอย่างมันก็จะเหมือนเป็นสิ่งที่ยิ่งให้เราเห็นว่าโอเคอันนี้คุ้มอันนี้ไม่คุ้มอะไรอย่างนี้
ไม่เคยเรียนด้วย
คือเคยเรียนอาจารย์บิ๊กก็คือเป็นคอร์ส Organic Chemistry ของมหาลัยตอนที่เข้าสวนค่าย2ไปแล้วก็คือจริงๆในค่ายเนี่ยด้วยความมันหาเรียนยากมันก็ต้องขึ้นอยู่กับอาจารย์ที่ออกข้อสอบในค่ายก็คือปีแรกจริงๆหนูยอมรับว่าหนูเข้าไปแล้วหนูตกค่ายด้วยในปีแรก แต่ว่าหนูก็เหมือนได้แนวข้อสอบได้แนวอะไรมาเราก็พยายามไปดูว่าอย่างเช่นอาจารย์คนไหนเขาใช้เทคเล่มไหนเขาอ้างอิงจากอะไรเราก็จะพยายามไปอ่านหนังสือไปอะไรตามนั้นค่ะประมาณนั้นก็มีเรียนบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเรียนกับรุ่นพี่ที่เขาเป็นแบบผู้แทนเก่าอะไรอย่างนี้เขาก็จะแนะนำเราได้ตรงจุดกว่าค่ะพอม.3 อ่ะด้วยความที่เริ่มเรียนตะลุยโจทย์หลายที่ขึ้นก็มีลงมาลงพี่แม็กก็น่าจะเป็นคอร์สแบบพวก TU Exam อะไรพวกนี้ที่ได้แบบว่าทำข้อสอบค่ะ สังคมตอนนั้นเรียนพี่เมฆค่ะครูเมฆสอนดีค่ะครูเมฆสอนดีแต่เขาก็เมาเก่งแล้วเขาก็จะแบบว่ามีสไตล์การสอนของเขาแต่หนูอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ชอบสังคมขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้เรียนเยอะก็สุดท้ายก็คือเหมือนจำเท่าที่เขาสอนแล้วก็เข้าไปทำก็คือข้อไหนรู้ก็ตอบข้อไหนทำไม่ได้ก็มั่วแล้วไทยก็ตอนนั้นเรียนครูหญิงคือเหมือนเรียนเพราะว่าแบบรุ่นพี่ส่วนใหญ่แนะนำว่าเนี่ยครูหญิงก็หมายถึงถ้าจะภาษาไทยเข้าเตรียมก็ต้องครูหญิงสิอะไรประมาณนี้ค่ะครูหญิงก็คือเรียนคอร์สเทอม1เทอม2จนจบ คอร์สพี่แม็กอย่างเงี้ยตะลุยโจทย์ก็คือดีมากๆหมายถึงว่าได้ทำโจทย์ที่ตรงแนวมากๆจำได้ว่ายากค่ะยากกว่าที่เคยเรียนมาแล้วก็รู้สึกว่าก็มีข้อที่ทำไม่ได้เยอะเหมือนกันแต่ว่าเหมือนพี่เขาก็อธิบายเข้าใจค่ะจริงๆมันอาจจะเร็วไปถ้าคนที่แบบพื้นฐานไม่ดีแต่พอเราเก็บมาแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคเราตามทันแล้วก็ได้อยู่อ๋อแต่พี่เมฆ recommend มากๆเพราะว่าสังคมคือเรียนที่เดียวเรารู้สึกว่าเวลาเขาไม่ได้เยอะเกินไปแล้วก็แบบว่าได้เนื้อหาที่มันดูตรงประเด็นดีค่ะอันนี้ดี จริงๆ คือตอนนั้นหนูเข้าค่ายสวนเคมีอยู่แล้วก็เหมือนแบบเรารู้ว่าค่าย2มันจะเข้าตอนมีนาซึ่งมันจะตรงกับช่วงสอบเตรียมอุดมแล้วปรากฏว่าช่วงนั้นมันก็มีโควต้าจังหวัดออกมารับสมัครแล้วก็เห็นว่ามันสอบก่อนถ้าสอบก่อนติดก่อนแล้วก็ไม่ต้องไปเครียดช่วงมีนาแล้วตอนนั้นก็คือเหมือนโดนกึ่งๆบังคับว่าแบบ เขาอยากให้เน้นเรื่องสอบเข้าก่อนไม่อยากให้เข้าค่ายแต่เราอะยังอยากเข้าค่ายอยู่ก็เลยโอเคงั้นไปสอบโควต้าจังหวัดดูเราก็ตกใจเหมือนกันเพราะเห็นของกรุงเทพเขารับแค่แบบ6คนอะไรอย่างนี้สุดท้ายก็คือไปสอบแล้วก็รู้สึกว่ารอบนั้นนะข้อสอบมันจะเวลาน้อยกว่าแล้วก็ความยากก็จะไม่ได้เท่ารอบปกติหนูก็ไม่มั่นใจว่าตัดคะแนนที่เท่าไหร่แต่ว่าตอนนั้นก็คือติดมาได้แล้วก็เลยเหมือนแบบ <laughs> ชิลก่อนอะไรประมาณนั้นค่ะจำได้ว่าตอนนั้นนะจริงๆพี่แม็กก็เป็นคนแรกที่บอกหนูเพราะว่าหนูไปนั่งเรียนพี่แม็กแล้วพี่แม็กก็เดินเข้ามาแบบอ้าวคุณติดแล้วนี่คุณเรียนทำไมแล้วคือหนูอะนั่งทำข้อสอบอยู่แล้วหนูก็งงแบบใครติด <laughs> ใครมีที่เรียนงง ช่วงม.3 ก็ไม่ได้ทุ่มให้กับค่ายแข่งขันขนาดนั้นคือเรียกว่าทุกคนรอบข้างเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นเด็กแข่งขันเราจะเข้าไปขนาดนั้นได้ยังไงแค่แบบติดค่ายแรกทุกคนก็แบบงงแล้วติดได้ยังไงอะไรแบบนี้จริงๆอ่ะตอนค่ายแรกคือแม่จองไปเที่ยวช่วงเข้าค่ายแล้วแล้วสุดท้ายหนูอดไปเที่ยวอยู่คนเดียวเพราะว่าทุกคนไม่คิดว่าหนูจะติดค่าย เหนื่อยแล้ว
ตอนนั้นได้เหรียญเงินหรืออะไรนะ
ใช่ได้เหรียญเงินค่ะใช่
ไม่แก้มือ
คือมันจะต้องไปแข่งตั้งช่วงสิงหาเรารู้สึกว่ามันน่าจะเหนื่อยเกินไปค่ะ ตอนนั้นก็คือเข้าเตรียมมาแล้วด้วยความเราชอบเคมีก็เลยสมัครกิฟวิทย์เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากไปเรียนเลขเพิ่มขนาดนั้นอยู่แล้วก็เลยเข้ามาในกิฟวิทย์ค่ะแล้วก็เลือกสาขาเคมีด้วยแต่ว่าเข้ามาตอนม.4 ก็จำได้ว่าคือหนูเป็นคนที่ไม่ชอบเรียนพิเศษเพื่อแบบสอบในโรงเรียนอยู่แล้วแล้วยิ่งเราอยู่ห้องกิฟซึ่งมันไม่ต้องแย่งห้องคิงตอนนั้นม.4 ก็เลยเรียนพิเศษน้อยมากยังไงมันก็ไม่ต้องเรียนเพื่อสอบอยู่แล้วแค่แบบอ่านกลางภาคปลายภาคให้แบบมันผ่านแบบได้เกรด4เนี่ยก็ไม่ได้ยากเกินไปก็เลยรู้สึกว่าน่าจะไหวก็เลยแบบใช้ชีวิตแบบชิลๆอยู่ค่ะช่วงนั้นแต่ว่าตอนนั้นก็คือเข้าค่ายไปด้วยแล้วก็เป็นปีแรกที่ตกค่ายด้วยค่ะไปตกค่ายตอนสสวท1ค่ะก็คือไม่ติดค่ายสุดท้ายพอหลังจากตกค่ายก็มีเวลาเยอะก็ได้ไปแบบลองดูเรื่องรอบหนึ่งด้วยเรื่องเตรียม port แล้วก็ได้ลองไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มได้ลองไปเตรียมทำงานวิจัยหรืออะไรเพิ่มด้วยก็เลยมีเวลาเยอะม.4 จริงๆคือใช้ชีวิตชิลๆแบบว่า <laughs> ไม่ได้ทำกิจกรรมขนาดนั้นค่ะไม่ได้ทำจริงๆคือส่วนหนึ่งก็คืออย่างที่บอกว่าเข้าค่ายแล้วปรากฏแบบเปิดเทอมมาอาทิตย์แรกก็คือติดระดับชาติประมาณนั้นแล้วก็อดไปทุกอย่างเลยกิจกรรมก็คือหายหมดจริงๆอ่ะพอย้อนกลับไปพอตอนม.5 ก็เลยแบบเสียดายมากพอรู้สึกว่าเราเข้าเตรียมมามันกิจกรรมเยอะเราน่าจะได้ทำอะไรเยอะกว่านี้แล้วก็ม.5 ก็ได้มาเป็นแบบคณะกรรมการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอะไรพวกนี้แบบหมายถึงที่จัด Open House ค่ะคือเกรดก็ยังแบบ 4.00 มาตลอดหมายถึงว่าในเตรียมนะคะแต่ว่าเราไม่ได้เรียนพิเศษเพื่อแบบสอบในโรงเรียนเท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกว่าอย่างที่บอกไปว่าหนูหวังแค่แบบสมมติหนูหวังเกรด4เงี้ยค่ะมันแค่80ถูกไหมคะหนูก็ไม่จำเป็นจะต้องไปทำให้แบบเป็น top หรืออะไรแบบนี้เช่นสอบกลางภาคแล้วก็แบบโอเคถ้าเต็ม40ก็เกิน32ก็โอเคนะแบบไม่ซีเรียสหรอกแบบใครอยากเต็มเต็มไปเลยเราแบบว่าเอาสักแบบให้เราสบายใจก็พอแล้ว อ๋อก็คือว่าจริงๆแล้วอะตอนแรกหนูแบบเรียนโรงเรียนไทยมาตลอดเนาะก็ไม่ได้แบบเก่งอังกฤษขนาดนั้นแต่ว่าก็คือยอมรับว่าช่วงเข้าค่ายอะเริ่มไปอ่านเท็กซ์ต่างๆแล้วรู้สึกว่าทำไมเราอะอ่านช้าจังเลย <laughs> เราแบบว่าใช้เวลาแค่แบบกับการนั่งเปิด dictionary แล้วก็แบบพยายามเข้าใจเนื้อหาต่างๆอะแบบนานมากๆแล้วก็เริ่มแบบอยากเก่งอังกฤษขึ้นก็เลยเป็นช่วงที่แบบว่าได้พัฒนาอังกฤษไปด้วยแล้วก็พอเราเริ่มแบบพัฒนาอังกฤษเราก็เริ่มเห็นว่ามันมีรอบ port นะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือนอกจาก port ของทางจุฬาค่ะคือทางศิริราชมันก็ยื่น port ของโอลิมปิกได้ก็เลยคิดว่าถ้าเราเก็บกิจกรรมต่างๆไปด้วยให้มันดูแบบครบหลายๆด้านเนี่ยเราก็อาจจะยื่น port ได้หลายที่ด้วยค่ะ อังกฤษจริงๆมันไม่ได้พัฒนาแค่ในเรื่องของการอ่าน passage หรือว่าการท่องคำศัพท์แต่ว่ามันมีเรื่องของการแบบการฟังการพูดด้วยซึ่งอย่างเช่นการฟังเนี่ยคือหนูจะดู YouTube เยอะมากแบบหนูชอบ YouTube ของแบบหมอต่างประเทศอะค่ะอย่างเช่นแบบของอาลีอับดาวอะไรพวกนี้หรือว่าแบบคาม่าเมดิกอะไรพวกนี้ก็ดีมากๆแล้วก็แบบไปนั่งดูไปนั่งฟังอะไรอย่างงี้ค่ะส่วนพูดก็อาจจะฝึกยากเพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครให้คุยด้วยแต่บางทีก็คือไปฝึกพูดกับเพื่อนเนี่ยแหละแบบถ้าเพื่อนที่สอบ IELTS หรือสอบอะไรก็คือแบบไปนั่งคุยกันอะไรแบบนี้ค่ะ คือเนื้อหาเนี่ยก็คือเหมือนอ่านไปตามเทอมของโรงเรียนมากกว่าไม่ได้แบบว่าอยู่ๆไปหยิบเนื้อหาไหนมาอ่านคือสมมติเรียนที่โรงเรียนก็คือคนไหนสอนดีก็คือตั้งใจเรียนมากๆอยู่แล้วแต่ว่าถ้าบางคนไม่สอนแล้วก็ช่วงใกล้สอบเราก็ต้องหยิบมาอ่านเองก็คือส่วนใหญ่ก็จะอ่านเองเป็นหลักคือส่วนใหญ่อะรู้สึกว่าได้ skill มาจากค่ายล้วนๆเลยเพราะว่าสอวนอย่างเงี้ยค่ายหนึ่งหนูไม่ได้เรียนพิเศษเลยไม่คิดว่าตัวเองจะติดค่ายก็เลยไม่ได้เรียนแล้วก็เข้าไปแต่ปรากฏว่าเหมือนแบบอยู่ๆก็คือตั้งใจเรียนในค่ายแล้วก็เหมือนแบบพยายามอ่านทวนอะไรเงี้ยก็คือแบบก็เริ่มเข้าใจก็เริ่มทำได้คือบางทีเนี่ยเราเรียนครั้งแรกเราอ่านครั้งแรกมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเข้าใจด้วยแต่ว่าพอเราเรียนไปแล้วเราก็เหมือนค่อยๆแบบพยายามกลับมาอ่านซ้ำหรือว่าถ้ามีจุดไหนสงสัยปุ๊บก็พยายามถามคนอื่นอาจจะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นรุ่นพี่มันก็แบบช่วยให้เราเข้าใจได้ค่ะ ถ้าม.ปลายส่วนใหญ่ก็ทำเล่มขาวโรงเรียนแล้วก็เปิดเฉลยที่เขาแบบว่ามีคนลงแบบตามตึกมันจะมีรุ่นพี่ทำเฉลยไว้ให้ก็คือไปนั่งทำเล่มขาวช่วงจะสอบคือจริงๆอะเอนทานหนูลงพี่ตุ้ยของ at home เขาเห็นว่ามันลงเทปง่ายดีช่วงแบบม.4 ม.5 แล้วไปลงน่าจะลงคิง1คิง2ประมาณนั้นก็คือเขาจะมีที่มันเป็นเล่มแบบรวมพวก A-net PAT ก็ไปนั่งทำตรงนั้นแล้วก็ไล่ดูเฉลยที่เขาแปะไว้ให้ประมาณนั้นคือมันจะมีแบบ part ที่เป็นข้อสอบเก่าแบบตั้งแต่ปี21อะไรอย่างเงี้ยเลยอันนั้นมันเก่าเกินก็จะไปไล่ทำ part ที่มันเริ่มแบบปีหลังๆขึ้นมาหน่อยค่ะ คือรู้สึกว่าอย่างแรกเลยเราต้องรู้ก่อนว่าแบบเป้าหมายการอ่านคือเราต้องการเข้าใจอะไรอย่างเช่นถ้าเราอยากจะเข้าใจบทบทหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปดูเนื้อหาแบบตรงสารบัญก่อนว่าโอเคมันจะมี bullet point ตรงไหนบ้างที่เราต้องเข้าใจแล้วเราก็อาจจะต้องแบบค่อยๆไปเปิดผ่านๆให้ดูให้หมดก่อนว่าโอเคเนื้อหามีประมาณนี้นะเราจะอ่านประมาณนี้แล้วก็วางแผนก่อนว่าโอเคเราน่าจะใช้เวลาประมาณไหนแล้วก็ค่อยๆอ่านไปพอสมมติเราอ่านหน้านึงจบเราก็อาจจะต้องถามตัวเองด้วยว่าโอเคหน้าเมื่อกี้เขาบอกอะไรเราแล้วก็เหมือนประมาณแบบว่าโอเคเราเข้าใจนะตรงนี้กับสิ่งที่มันบอกเราอ่านจบก็คือไปทำโจทย์ของบทนั้นๆมันก็จะเหมือนได้เช็คว่าเราเข้าใจไหมการเรียนพิเศษมันแบบมันช่วยลดเวลาให้เราได้ถ้าแบบว่าเราอยากจะเร็วๆนะแต่ว่าอันนี้คือมันก็แล้วแต่เรื่องด้วยอย่างเช่นถ้าเข้ามหาลัยหนูก็อาจจะไปลงบ้างแต่อย่างที่บอกว่าที่โรงเรียนหนูรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นขนาดนั้นก็จะไม่ลงเลย คือเราไม่ได้ทุ่มเทรอบไหนเป็นพิเศษขนาดนั้นเพราะว่าอย่างเช่นรอบ port เนี่ยคะแนนที่เขาต้องการคือแค่ IELTS กับ BMAT ดังนั้น IELTS หนูสอบเสร็จไปตั้งแต่ประมาณแบบม.5 เทอม1ให้มันผ่านเกณฑ์แล้วมันไม่ได้ใช้แบบไปพิจารณาขนาดนั้นอยู่แล้วก็เลยโอเคแค่นั้นพอแล้วก็มาสอบ BMAT ตอนม.6 ก็คือมาฟิตหนักๆจริงๆแค่ประมาณ2เดือนก่อนสอบค่ะประมาณนั้น
เราสอบครั้งเดียวเราได้7เลยเหรอ
ได้ 7.5 ตอนรอบแรกค่ะแล้วก็แต่คือตอนนั้นก็แบบว่าหมายถึงว่า <laughs> ก็แบบฟลุกๆนิดนึงแล้วก็แบบไม่เอาแล้วขี้เกียจแล้วจริงๆเนื้อหาของ BMAT Part วิทย์หนูคิดว่ามันง่ายแบบประมาณม.ต้นเลยมันไม่ได้มีเนื้อหาเพิ่มขนาดนั้นเราจะต้องไปดูของ Cambridge อีกทีเพราะว่ามันจะมีเนื้อหาบางอย่างที่ของไทยกับของต่างประเทศเขาเรียนไม่ตรงกันแล้วก็มันจะมีบางข้อที่ยากพวกที่ต้องตอบแบบข้อไหนถูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว choice ของ BMAT มันจะโหดมากเช่นมี A B C มามันก็จะมีตั้งแต่แบบ A ถูก B ถูก C ถูก A B ถูกอะไรเงี้ยคือมันจะไล่จนครบแล้วเราก็ต้องแม่นจริงๆถ้าจะไปสอบกับเรื่องเวลาที่มันจะกดดันมากเขาให้แบบอย่าง part วิทย์คือ30นาที27ข้ออะไรประมาณนี้ค่ะที่กังวลก็จะเป็น
ส่วน critical
part 1ที่เป็น critical เพราะว่า มันยากตรงที่มันเป็นเชาวในเวลาน้อย แต่ว่าเชาวมันจะมีแบ่งเป็นเชาวเลขกับเชาวที่เป็นการอ่าน คือเชาวเลขอาจจะไม่ได้มีปัญหา เพราะมันเหมือนเป็นการคิดเลขแบบปกติ คือ part ที่เป็นอ่านเนี่ยคือมันจะเป็นภาษาอังกฤษยาวๆ แล้วก็แบบให้ตีความ ซึ่งยอมรับว่าคือหนูก็ไม่ได้อ่านเร็วขนาดนั้น แล้วมันก็ยากในการจะเข้าใจด้วยค่ะ จริงๆ หลักๆ เลยคือก็พยายามเก็บพวกวิชาที่แบบคำนวณก่อน พวกเลขพวกฟิสิกส์เนี่ยก็เก็บก่อน ส่วนเคมีหนูก็เหมือนได้อยู่แล้ว ก็เลยอันนี้ไม่ค่อยกังวล ส่วนตัวชีวะก็คือเหมือนอ่านตามเทอมมาเรื่อยๆค่ะ มันจะมีตัวพวกไทยสังคมเนี่ยคือมาเก็บตอนท้ายๆเลย มาเก็บหลังแข่งอีก ก็คือมาลงของครูป๊อปค่ะ แล้วก็จะมีเนื้อแน่นมั่นโจทย์แล้วก็มีพวกโกงคำตอบข้อสอบปีเก่าๆอะค่ะ พวกนั้น หนูชอบตรงที่เขาอะชอบพูดเหมือนแบบจำแค่ที่เขาสอนให้ได้ก่อน บางส่วนที่มันมากเกินไปก็ช่างมันเถอะ หรือแบบบางทีอย่างเช่นภาษาไทย part ที่เป็นจำๆเขาก็จะบอกว่าถ้าสมมติว่าแบบไม่รู้อย่างเงี้ยมันออกแค่ข้อเดียวก็ไม่ต้องไปอ่านหรอกมันไม่คุ้ม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่ามันดีเพราะว่าบางอย่างหนูก็ไม่อยากจะไปกว้านแม่น้ำอ่านสำนวนทุกอย่างบนโลกนี้คือหนูก็ไม่ไหวเหมือนกันอะไรแบบแล้วรู้สึกว่าแบบเทคนิคการสอนของเขามันแบบดู match กับความรู้สึกของเราก็เลยแบบชอบมากตรงนี้ คือเริ่มเนื้อหาก่อนก็คือเก็บพี่ตุ้ยเป็นคิง1คิง2ก่อนค่ะก็คือมีรุ่นพี่แนะนำแหละว่ามันโอเคก็จะมีอีกคอร์สหนึ่งที่เป็นคอร์สตะลุยกสพทอะไรสักอย่างที่มาเก็บตอนหลังแต่ว่าก็คือเรียนแค่ประมาณนั้นแล้วก็เหมือนพยายามทำโจทย์ท้ายเล่มของเขาค่ะประมาณนั้นโจทย์ในเล่มก็แบบเป็นโจทย์พื้นฐานปกติตามที่เขาสอนข้อสอบ N ที่เขารวมให้มันก็ดีเพราะว่าเขาแยกบทมาให้แล้วเหมือนเราก็ได้ฝึกแบบตามบทที่เราเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยลงอาจารย์เอกฤทธิ์คอร์สหนึ่งแต่ว่าคือหนูอะเหนื่อยเกินไปกับการที่แบบว่าหยุดจดตามเขาเพราะหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้เป็นคนที่วาดรูปสวยขนาดนั้นด้วยแต่ว่าเรื่องสอนนี่คือรู้สึกว่าสอนดีค่ะแล้วก็หมายถึงว่าคือเขาเก่งมากเลยที่แบบอยู่ๆเขาวาดอะไรได้เต็มกระดานขนาดนั้นคืออันนี้คืออึ้งแบบจริงๆคือ recommend สุดอะครูป๊อปเพราะว่าหนูอะมาเรียนช้ามากแต่ปรากฏว่าหนูมาทำข้อสอบแล้วก็ดูคะแนนเท่าๆเพื่อนแบบเฮ้ยเป็นไปได้ไงเราใช้เวลาเรียนกับสังคมนี่แบบน้อยมากๆแบบไม่กี่เดือนเองอะไรอย่างนี้โอเคแล้ว at home มันด้วยความโควิดด้วยก็เลยรู้สึกว่าเรียนที่บ้านแบบเลือกเวลาเองเลยมันสบายกว่าเยอะค่ะอันนั้นคือแบบ recommend สุดๆ ชอบตรงที่แบบรู้สึกว่าโจทย์พี่แม็กมันดีแล้วมันก็ยากกว่าของแบบสอบจริงด้วยมันก็จะมีข้อที่แบบได้แบบวิธีคิดใหม่ๆได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะค่ะเทคนิคการคิดการอะไรของเขาก็ดีรู้สึกว่าพี่แม็กไปด้วย speed ที่มันกำลังดีค่ะแบบเฉลยแล้วก็เขาก็มีเวลาเว้นให้คิดนิดนึงด้วยค่ะ ไม่ได้ตั้งจริงจังเลยค่ะก็อย่างที่บอกว่าหนูแบบเป็นคนแค่แบบเอาพอผ่านรวมสักเกิน75ก็แบบน่าจะติดแล้วแหละ <laughs> ก็พอแล้วอะไร คือจริงๆก็อยากเป็นมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วเพราะอย่างที่บอกว่าติดพวก YouTube ฝรั่งด้วยแล้วก็รู้สึกว่าแบบชอบพวกนั้นแต่ว่าก็มีบางช่วงที่ไขว้เขวเรื่องทุนเหมือนกันเพราะว่าก็จะแบบพอเข้าค่ายไปก็จะโดนแนะนำเยอะสุดท้ายแล้วพอไปศึกษามาจริงๆก็ยังรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้แบบเหมาะสมกับการแบบไปต่างประเทศในตอนนี้ขนาดนั้นแล้วก็ยังชอบแบบว่าสไตล์การเรียนของหมอหมายถึงลักษณะการทำงานหรืออะไรพวกนี้ด้วยแต่ว่า ถามว่ารู้จริงๆไหมว่าเราอะชอบขนาดนั้นอะก็คือคิดว่าสุดท้ายต้องไปขึ้นวอร์ดหรืออะไรให้มันรู้อยู่ดี เพราะว่าต่อให้ไปเข้าค่ายอยากเป็นหมอมารุ่นพี่ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าสิ่งที่เรารู้อะณตอนนี้กับสิ่งที่ไปเจอจริงๆอะมันจะไม่เหมือนกันนะดังนั้นอะเราก็ควรที่จะแบบค่อยเข้าไปดูตรงนั้นอีกทีก็ได้แต่ว่าตอนนี้เราคิดว่าเราตัดสินใจดีที่สุดแล้วอะไร คืออย่างแรกเลยเราต้องแบ่งเวลาดีๆก่อนแล้วก็ต้องดูว่าเราจะต้องสอบอะไรบ้างแล้วก็การเตรียมสอบแต่ละอย่างเนี่ยเราควรจะแบบเตรียมตัวยังไงอย่างเช่นการเรียนพิเศษสมมติต่อให้เราจะเผื่อเวลาทำข้อสอบเก่าทั้งหมดเนี่ยเราก็ต้องเผื่อเวลาเอาไว้แล้วก็แยกเวลาไว้ด้วยนอกจากนี้คืออย่างรอบ port เนี่ยค่ะมันอาจจะต้องมีนอกจากเรื่องของวิชาการก็คือเรื่องของกิจกรรมต่างๆก็คือต้องคิดไว้เลยว่าโอเคเราจะทำอะไรบ้างหรือว่าเราไม่ต้องพยายามจนเกินไปก็ได้แต่เราต้องรู้สึกว่าเราน่าจะมีกิจกรรมบางอย่างในการจะใส่อยู่แล้วเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไปแบบพยายามทำกิจกรรมทุกอย่างเพื่อที่จะใส่ port ในช่วงปีม.6 หนูว่ามันก็จะดู fake เกินไปแล้วก็อาจจะไม่ได้ดีในระยะยาวจริงๆค่ะคือมันแบ่งเป็น4ด้านก็คือแบบด้านวิชาการแล้วก็ด้านพวกวิจัยจิตอาสาแล้วก็กิจกรรมถูกไหมคะวิชาการก่อนก็คือหลักๆก็จะมีพวกแบบแข่งเคมีของหนูก็ค่ายโอลิมปิกอะไรพวกนี้แต่จริงๆก็อาจจะมีพวกอย่างอื่นด้วยที่แบบสนามย่อยๆที่แบบไปแข่งมาอีกจริงๆสพทม.ต้นก็จะมีแค่แบบผ่านรอบแรกอะไรพวกนี้มันก็ใส่ได้แบบไม่เขาไม่ได้ซีเรียสหรือว่าความยิ่งใหญ่อะไรของ port ขนาดนั้นอยู่แล้วเพราะว่าหนูรู้สึกว่า port รอบของภาษาอังกฤษเนี่ยเขาไม่ได้เน้นวิชาการด้วยแบบบางคนอาจจะไม่ได้มี port วิชาการมากก็ติดได้ส่วนด้านพวกวิจัยเนี่ยก็คือจริงๆอะทางโรงเรียนเขาไม่ค่อยมีงานอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็คือใส่พวกโครงงานม.ต้นแล้วก็ม.ปลายก็มีทำพวกวิจัยแบบ survey เองผ่านแบบออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามทำแล้วก็ตีพิมพ์แบบเว็บต่างประเทศอะไรพวกนี้ค่ะคือมันก็มีรุ่นพี่ที่ทำเป็นตัวอย่างด้วยแล้วเราก็พอรู้แนวทางก็คือถ้าเราอยากทำอะไรเราก็สามารถเก็บข้อมูลทำอะไรของเราเองได้แล้วก็เขียนเป็น paper แต่ทีนี้ถ้าเราอยากจะตีพิมพ์ตามเว็บก็คือต้องไปนั่งดูแล้วว่าเว็บไซต์เขา require อะไรจากเราบ้างอย่างเช่นการเขียนแบบ abstract การเขียนอะไรต้องทำอะไรเท่าไหร่บ้างก็ค่อยไปดูว่าเขาให้ส่งยังไงแล้วเราก็ส่งไปตามนั้นแล้วเขาก็จะมี process แบบ peer review มีคนมาตรวจงานให้เราส่งมาให้เรากลับมาแก้ใหม่กว่าที่จะได้ตีพิมพ์ตรงไปประมาณนั้นค่ะพวกนี้ก็จะเป็นงานที่แบบทำง่ายโดยที่ไม่จำเป็นต้องแบบมี lab ไม่ต้องมีที่ปรึกษาอะไรให้วุ่นวายค่ะจิตอาสาจริงๆคือทั่วๆไปเลยคือด้วยความที่เราก็เก็บมาเรื่อยๆอย่างเช่นพวกโครงการรุ่นพี่ติวรุ่นน้องของโรงเรียนนะคะหรือว่าพวกงานจิตอาสาประจำห้องเรียนปกติอย่างเช่นห้องเรามีไปแบบไปเก็บขยะกันไปบริจาคของอะไรพวกนี้หรือว่าถ้าช่วงออนไลน์เนี่ยก็อาจจะมีการแบบอ่านหนังสือให้คนตาบอดหรือว่าการเผยแพร่ความรู้แบบออนไลน์ตั้งพวกเพจอะไรต่างๆขึ้นมาค่ะกิจกรรมก็คือก็ใส่งานทั่วไปเลยอย่างเช่นแบบเราทำกิจกรรมอะไรในโรงเรียนตั้งแต่แบบสมัยม.ต้นอาจจะเคยแบบอยู่วงนักร้องประสานเสียงหรือว่าพวกม.ปลายก็อาจจะแบบการเป็นคณะกรรมการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่ดูแลเกี่ยวกับแบบงานต่างๆในโรงเรียนพวก Open House อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่ได้หมดเลย คือสัมภาษณ์เนี่ยจะมีแบบของจุฬามี 5 ห้องนะคะ แล้วก็คือการสัมภาษณ์เป็นแบบ MMI แต่ละห้องเนี่ยมันจะมีธีมของมันที่ต่างกัน ก็อาจจะมีห้อง port ห้องนึง คือจริงๆอ่ะปีหนูมันไม่ได้เกี่ยวกับการแพทย์ขนาดนั้น เพราะว่าอย่างบางห้องก็อาจจะถามเรื่องเกี่ยวกับแบบสถานการณ์ทั่วไปในชีวิตประจำวัน หรือว่าห้องภาษาอังกฤษก็อาจจะเป็นแบบให้อ่านบทความเกี่ยวกับพวกขยะ แล้วก็ตอบคำถามเขาประมาณนั้นค่ะ กดดันค่ะ คือเราตอบอะไรไป ถ้าเป็น dilemma ส่วนใหญ่เขาก็จะเถียงเรามาอีกแบบหนึ่งเลย แม้กระทั่ง portfolio เขาจะพยายามเหมือนกดเราลงสุดๆ อย่างเช่นแบบเคมีโอลิมปิกนี่ภูมิใจที่สุดแล้วเหรอ แบบคือเหมือนด่ามาว่าแบบเหมือนกดเราตลอด คือหนูรู้สึกว่าอย่างหนึ่งก็คือเขาน่าจะแบบอยากได้คนที่เขาแบบรับแรงกดดันต่างๆ ได้ เพราะว่าการเรียนหมอมันน่าจะแบบน่าจะเครียดอะไรอย่างนี้ แล้วแต่ละคำถามหนูคิดว่าบางทีเขามีเหมือนแบบเป้าหมายที่เขาอยากจะได้แนวคำตอบอยู่แล้ว รวมถึงเรื่องของบุคลิกคนที่เขาอยากจะได้ด้วยค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือหนูรู้สึกว่าจริงๆคำตอบอะค่ะ เช่นเขาอยากจะถามว่าถ้าเป็นเราเราจะทำยังไงอะเขาอาจจะไม่ได้ไปดูแค่คำตอบสุดท้ายของเรา แต่เขาดูเรื่องของการให้เหตุผลว่าเราอาจจะต้องมองมุมมองทั้งสองด้านก่อนว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็ list ออกมาให้หมดก่อนที่เราจะตัดสินใจสุดท้าย ซึ่งคะแนนจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่คำตอบสุดท้าย แต่ว่ามันน่าจะอยู่ที่แบบกระบวนการคิดของเรามากกว่าค่ะเพราะว่าเตรียมสัมภาษณ์เนี่ยจริงๆตอนแรกหนูก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของดวงอะไรอย่างนี้มากกว่า เพราะว่าได้ยินรุ่นพี่พูดมาเยอะ แต่ว่าพอเราไปอ่านหนังสือของอังกฤษจริงๆแล้วเนี่ยการสอบ MMI มันก็คือมี logic ของเขาแบบหมายถึงว่าสิ่งที่เขาอยากจะคัดคนหลังจากนั้นนะมากกว่า แล้วก็เรื่องของแบบการเตรียมคำตอบของคำถามแนวต่างๆเนี่ยก็คือมันเตรียมตัวได้ แล้วก็บางอย่างคืออาจจะไม่ได้เตรียมได้ตรงคำถาม แต่ว่าเราเตรียมวิธีคิดหรือว่าเตรียมการมองให้รอบด้านมากกว่าค่ะจริงๆ การเตรียมตัวรอบ 3 ก็คือว่าอย่างที่บอกว่าก็คือเก็บเนื้อหาให้ครบ แล้วก็มาเริ่มแบบทำโจทย์ แต่ว่าตอนแรกๆ ก็อาจจะทำโจทย์แบบแยกบทก่อน แล้วก็เก็บไปให้ครบทุกบท แล้วค่อยมาเริ่มทำโจทย์แบบข้อสอบที่เป็นรวมๆแบบพวกข้อสอบเก่า เวลาที่เราทำผิดเนี่ยก็ต้องมาจดแยกว่าเราแบบทำผิดอะไรบ้าง แล้วก็เรื่องของแบบการไปพัฒนาตัวเองเนี่ยคือเราจะไม่ได้ทำข้อสอบติดกันแบบรัวๆๆแต่ว่าเราจะต้องเหมือนทำแล้วก็โอเคกลับไปอ่านเรื่องนู้นเรื่องนี้เพิ่มก่อนที่จะมาทำต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆหนูก็หมดไฟบ่อยนะคะแบบคือหนูไม่ได้เป็นคนแบบอ่านหนังสือแบบถึกแบบอ่านได้ทั้งวันขนาดนั้นด้วยส่วนใหญ่ก็คือแบบอ่านๆแล้วก็สักพักก็แบบไปนอนเล่น <laughs> ทำขนมหรือว่าเล่นมือถืออะไรแบบนี้ ก็คือรู้สึกว่าการพักมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิด คือเราไม่ต้องวางตารางแบบให้มันแน่นก็ได้ แต่ว่าให้รู้คร่าวๆว่าโอเค ช่วงนี้เราจะเรียนอันนี้ ช่วงนี้เราจะเก็บเนื้อหาตัวนี้ แล้วก็พยายามให้เหมือนแบบมันเสร็จแบบก่อนสอบให้ได้ประมาณนั้นค่ะ แล้วเหมือนแบบถ้าเราพยายามรู้ตัวเองอยู่ตลอดว่าเราจะต้องทำอันนี้ให้เสร็จทันนะมันก็จะเหมือนแบบ force ตัวเองเองให้แบบต้องทำไปเรื่อยๆให้แบบมันเสร็จ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนแบบทำให้เต็มที่ก่อน มันไม่จำเป็นต้องทำแบบอ่านหนังสือตลอดเวลาก็ได้ แต่ว่าทำแค่ให้เรารู้สึกว่าโอเค เราทำถึงจุดที่เราคิดว่ามันน่าจะเพียงพอสำหรับเราแล้ว แล้วก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเยอะ อย่าไปแบบเครียดเพราะคนอื่น พยายามแบบมีความสุขกับตัวเองเยอะๆประมาณนั้นค่ะสำหรับใครที่อยากติดตามชีวิตการเรียนของพี่นะคะ ก็ไปติดตามได้ที่ IG Latila Diary แล้วก็มีช่อง YouTube ก็คือช่อง YouTube ลิตานภัทรค่ะ ก็สามารถไปติดตามได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ